สวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับ ก็พี่ว่าเป็นคำถามที่โอ้เจอเยอะมากเลยครับ เรื่องการเปลี่ยน ID นะครับ พี่อยากได้ ID ใหม่พี่อยากเล่น ID ใหม่ พี่อยากเอา ID เก่ามาเล่นเครื่องใหม่ พี่อยาก ID ใหม่ไปเล่นเครื่องเก่า โอ้เต็มไปหมดเลยครับ ก็เลยคิดว่าทำเป็นคลิปเลยก็ได้ครับ ก็คือครับ ระบบเนี่ยครับ เกมเนี้ยครับจะมีทั้งหมด 2 ระบบนะครับ ก็คือมีระบบ Android นะครับ ก็มี iOS นะครับ พี่ชอบเรียก ISO <laughs> พี่ติดเรียก ISO มากเลย ก็คือ iOS นะครับ ก็คือ iPhone แล้วแหละ ก็มี Android กับ iPhone เอาง่ายๆนะครับ แล้วก็ 2 ระบบเนี่ยครับไม่สามารถย้ายไปมาข้ามไปมาได้นะครับ ก็คือถ้าเล่น Android แล้วไปซื้อ iPhone มาจะเอาไปเล่นใน iPhone ไม่ได้ครับ หรือว่าเล่นอยู่ใน iPhone แล้วอยากทะลึ่งมาเล่นใน Android ก็ไม่ได้ครับ คือเขาบอกไว้เป็นกฎตั้งแต่ ตอนสมัครเกมชัดเจนแล้วครับ GM เคยมาประกาศไว้แล้วครับว่ามันคนละระบบกันครับ ไม่สามารถข้ามไปข้ามมาได้ ทีนี้ เราเข้ามาดูที่ตรงนี้เลยครับ เนี่ยเข้ามาที่รูปโปรไฟล์นะครับ แล้วเข้ามาที่บัญชีนะครับ บัญชีนะครับ เกมนี้บัญชีจะมี 3 รูปแบบนะครับ ก็คือบัญชีผูก Facebook นะครับ แล้วก็บัญชีผูก Google Play Game นะครับ แล้วก็บัญชีผูกกับ VK นะครับ VK ก็คือเหมือนกับ ID เกมทั่วไปที่เวลาเราสมัครครับ เวลาเราสมัคร ID เกม ID Password เนี่ยแหละ ส่วน ID ที่เราเล่นตั้งแต่ตอนเข้าเกมมาตอนแรกเนี่ย คือเขาเรียก ID ทั่วไป ถ้าเป็นเกมทั่วไปก็คือ ID ทั่วไปครับ ก็คือ ID ที่ยังไม่ได้ผูกอะไรเลย พอเราเข้ามาเล่นเนี่ยครับ เราก็เลือกผูกสักอย่างหนึ่งครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Google Play หรือ VK ครับ เพราะว่ากัน ID สูญหายนะครับ เพราะว่าเกิดมีปัญหาหรือเครื่องเราพังเนี่ย ถ้าเกิดเราผูกกับ Google Play ไว้เวลาเราล็อก Gmail เข้าไปในเครื่องเนี่ย เราก็สามารถเข้ามาเล่นได้ครับ หรือถ้าเกิดเราผูก Facebook ไว้ ถ้าล็อก Facebook เข้ามาก็สามารถเข้ามาเล่นได้ครับ หรือ VK เนี่ยก็คือ ID ที่สมัครครับ ถ้าเกิดเราผูกไว้เราก็สามารถเข้ามาเล่นได้ครับ คือถ้าเราไม่ผูกเลยเกิด ID หายไป เราจะมาโวยวายก็ไม่ได้ครับ คือถ้าเกิดทีมงานเขาช่วยก็ดีไปแต่ถ้าเกิดเขาทีมงานเขาไม่ช่วยก็อดแดกไปครับ ต้องว่ากันง่ายๆแบบนี้ดีกว่า การผูกบัญชีก็ไม่ยากนะครับเขาเขียนไว้ด้วยครับ รับเพชร100 เพชรจากการผูก Facebook หรือ VK เท่านั้นนะครับ เนี่ย ได้เพชรตั้ง100เพชรด้วย แล้วทำไมจะรออะไรครับ ผูกสิครับ ก็เลือกสักอย่างหนึ่งครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ VK นะครับ การผูกบัญชีก็แค่กดผูกบัญชีครับ แล้วเราก็เลือกครับ เราจะผูกบัญชีเข้ากับบัญชีไหนครับ เพราะว่าอย่างตอนนี้พี่ผูกกับ Facebook ไว้อยู่แล้ว มันก็ขึ้นสถานะสีเขียวนะครับ ถ้าเกิดพี่จะยกเลิกผูกพี่ก็กดที่ยกเลิกผูก Facebook อีกทีหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนไปผูกGoogle Play ตัวนี้ก็ได้ครับ หรือจะเปลี่ยนไปผูก VK ก็ได้ ซึ่งพี่ผูกกับ Facebook อยู่ครับ ก็ขี้เกียจย้ายเอาง่ายๆขี้เกียจย้ายครับ จริงๆก็ย้ายได้ครับ ไม่ใช่ปัญหาอะไร แล้ว ก็ ถึงคนที่อยากได้ ID ใหม่นะครับ ID ใหม่เนี่ยเกมเนี้ยต่อให้ลบก็ ID มันก็ยังเป็น ID เดิมอีกอะลบแล้วโหลดมาใหม่ก็ไม่หายใช่ไหม มันมีวิธีหนึ่งครับก็คือ ตั้งค่าโรงงานเครื่องเลยครับซึ่งเราจะโดนล้างข้อมูลในเครื่องโทรศัพท์หมดเลย แล้วก็ถึงจะได้ ID ใหม่มาครับแล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งครับคือการเข้าไปสร้างในโปรแกรมจำลองในคอมพิวเตอร์ครับ สร้างจากในคอมพิวเตอร์หรือไปสร้างจากเครื่องอื่นที่เขาไม่ได้เล่นน่ะ ไปสร้างจากเครื่องอื่นที่เขาไม่ได้เล่น หรือเครื่องอื่นที่เรามีไว้ที่เราไม่ได้ใช้อะไรมากมายครับเราก็สร้าง ID ขึ้นมาแล้วก็ผูก Facebook หรือผูก VK หรือผูก Google แล้วก็ย้ายมาเครื่องใหม่ได้ครับหรือจะไป สร้างในโปรแกรมจำลองในคอมพิวเตอร์ก็ได้ครับสร้างในโปรแกรมจำลองคอมพิวเตอร์พวก โปรแกรมจำลอง Android พี่ว่าคนเล่นเกมน่าจะรู้ครับแล้วก็ไปสร้างในนั้นครับแล้วก็ผูกบัญชี จะผูก Google ผูก Facebook หรือผูก VK แล้วก็ย้ายมาในโทรศัพท์มือถือเราก็ได้ครับอันนี้ได้หลายแบบส่วนของ iPhone พี่ไม่รู้เหมือนกันครับว่าในคอมมีโปรแกรมจำลองของ iPhone หรือเปล่านะครับอันนี้ไม่รู้ครับ แต่ถ้าเป็น Android เนี่ยก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็ วิธีย้าย ID ครับวิธีย้าย ID ง่ายมากเลยครับก็เข้ามาอันเดียวกันนี่แหละเข้ามาถึงหน้านี้ครับแต่กดที่เปลี่ยนบัญชีแค่นั้นเองครับสมมุติตอนนี้เราใช้บัญชีทั่วไปอยู่เรายังไม่ได้เปลี่ยนเรายังเป็นบัญชีอิสระอยู่ใช่ไหม ถ้าเกิดเราอยากจะผูก Facebook เราก็กดไปที่ บัญชี Facebook ตัวนี้เลยครับ บัญชีถ้าเกิดเราผูก Facebook แล้วเราอยากจะย้ายมาผูก Facebook พอเข้าไปปุ๊บเขาก็จะให้เราล็อกอิน Facebook พอเราล็อกอิน Facebook ปุ๊บมันก็จะรันข้อมูลเข้ามาครับแค่นี้ได้แล้วหรือผูก Google Play Game Google Play Game มันก็คือไอ อีเมลที่อยู่ในเครื่องเราใช่ไหมเวลาเราเข้า Play Store ถ้าเราใส่อีเมลนั้นอยู่แล้วเรากดตัวนี้ปุ๊บ มันก็มาเลยครับกด Google Play Game ปุ๊บมันก็ดึงข้อมูลมาให้ส่วนในส่วน VK นะครับเหมือนกันครับกรณีเดียวกันเลยถ้าเกิดเราผูกบัญชี VK ไปแล้วเรากดเลือก VK บัญชีเราก็ได้ ID ใหม่มาแล้วครับไม่ใช่ได้ ID ใหม่สิ ได้ ID เก่าที่เราจะย้ายมาเครื่องใหม่แล้วครับก็อันนี้เดี๋ยวพี่เข้าในระบบบัญชี VK ให้ดูนะครับ เปลี่ยนบัญชี VK อันนี้พี่ยังไม่มีข้อมูล VK พี่กดได้ครับอ๋อมีด้วยครับ มีครับเนี่ยครับบัญชี VK เรากดเปลี่ยนภาษาไทยก่อน นี่ครับเขาก็จะให้เวลาเราสมัครนะครับ ก็ต้องกดอันล่างนะครับนี่ลงทะเบียน VK อันนี้คือเขาให้เราล็อก ID VK ครับ ID Password คือถ้าเรามีแล้วเนี่ยเราใส่ ID Password นะครับแล้วกดเข้าสู่ระบบมันก็จะเข้าเล่นได้เลยครับส่วนวิธีสมัคร VK ก็กดเข้าไปนี่ครับลงทะเบียน VK นะครับ อ้าว เนี่ยครับเขาก็จะให้ใส่ชื่อนามสกุลใส่เพศนะครับ กดลงทะเบียนไปแล้วมันก็จะมีให้เราใส่เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ให้ยืนยันโค้ดจากโทรศัพท์มันจะมีข้อความส่งมาที่โทรศัพท์แล้วครับ เราก็เอาข้อความนั้นนะที่เป็นตัวเลข 4-5 ตัวพี่จำไม่ได้หรอก แล้วก็มาใส่ครับ เราก็จะได้บัญชี VK นะครับ แค่นี้เองครับ มันไม่ได้ยากเลยครับสำหรับการสมัครบัญชี VK แล้วมีอะไรอีกว่า น่าจะหมดแล้วแหละ น่าจะหมดแล้วแหละ ใช่ไหม ก็โอเคครับ ถ้างั้นก็จบคลิปนี้แค่นี้ละกันนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ